สนุกเราซื้อมาให้อะเผื่อเธอหิววางไว้ตรงนี้แหละ,ะยากกินเค้กอ่ะเค้กได้ถ้าง,งั้นรอเราตรงนี้นะเราไปซื้อให้นะอเฮ้ยทำไมพูดกับเขาไม่ดีเลยะไม่ต้องมาพูดดีหรอผู้ชายสมัยเนี้ยลองใจต้องลองใจลองใจเออสนุกเราไปซื้อเค้กมาให้อ่ะอรสสตรอเบอรี่ที่เธอชอบอ่ะ ใครบอกเชลซอรีฉันไม่อยากกินซอรีฉันอยากกินอาร์เวนรสสม้มรสส้มอยากกินรสส้มหรอครับเฮยแกมันไม่แรงไปหรอครูสาสตรซื้อมาให้โหเอ้ยผู้ชายสมัยเนี้ความอดทนในการจีบหญิงอะน้อยมากพี่เขาจีบแกมากี่ปีแล้วห้าปี ปีถ้ารักจริงอ่ะก็อ,อดทนแต่ขณะนี้ระวังผู้ชายเขาจะไม่ควรเอานะจ๊ะสนุกเราไปซื้อเค้กส้มมาให้อ่ะเอ๊ะบอกจงเลยนะดูหุ่นไหมเอ๊ะอ่ะก็เค้กเค้กเค้กนี่ตัวอ้วนจะแตกอยู่แล้วอ่ะฉันไม่กินละเค้กฉันอยากกินบิงซูสนุกครับอะไรมึงจะเรื่องมากไปแล้วนะรู้ไหมว่าคุณจะไปซื้อเค้กก็ได้เนี่ยร้านดันต่อคิวตั้งนานแค่เหนแกน่จะกินบิงซูกินกล้วยก่อนไหมไอ้หน้าเขาสามมุกเลย